สวัสดีค่ะ มาพบกับครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็มีเรื่องของวันภาษา Myanmar มาฝากนะคะ วันนะคะ ในภาษา Myanmar เรียกว่าเนะค่ะ เนะค่ะ เนะของเขาก็มี 7 วันเหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ เนะ 7 วัน 7 วันเรียกว่าคุณเนยะ คุณเนยะ คุณเนยะแปลว่า 7 วันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูวันแรกกันเลยนะคะ วันแรกก็คือดีเนะเลยค่ะ ครูเริ่มที่ดีเนะ ดีเนะของครูคือวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดีเนะแปลว่าวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ภาษา Myanmar เรียกว่าตนิงกะหน่วยเนะค่ะ ตนิงกะหน่วยเนะวันอาทิตย์นะคะ ตนิงกะหน่วยเนะวันอาทิตย์นะคะ ตนิลาเน ตนิลาเนวันจันทร์ค่ะ ตนิลาเน เองกาเน เองกาเนนะคะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีเนาะ อิงกาเนนะคะ วันอังคารนะคะ อิงกาเนวันอังคาร โบโดฮูเน โบโดฮูเนเป็นวันพุธนะคะ โบโดฮูเนวันพุธ จาราบเดเน จาราบเดเนวันพฤหัสค่ะ แล้ววันศุกร์หรรษาของเรานะคะ เตาจาเนค่ะ เตาจาเน เตาจาเนเป็นวันศุกร์หรรษาของเรานะคะ วันสุดท้ายค่ะ สะเนเน สะเนเน วันเสาร์นะคะ สะเนเน วันเสาร์นะคะ สังเกตดูนะคะ คำว่าเน เนที่แปลว่าวันนะคะ เราจะคนไทยจะขึ้นคำว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอยู่ข้างหน้า แต่ว่าของเขาเนี่ยเนอยู่ข้างหลังนะคะ เนอยู่ข้างหลังนะคะ เช่นตนิงกนุยเนตนิลาเน เองกาเน โบดฮูเน จาราบเดเน เต้าจาเน ซันเนเนนะคะ วันทั้ง7ของเราพอดีเลยนะคะ ถ้าอยากจะถามว่าวันนี้วันอะไรนะคะ ใช้ประโยคง่ายๆค่ะ ดีเน่ ดีเน่แปลว่าวันนี้ใช่ไหมคะ ดีเน่ บาเน่แล บาเน่แลแปลว่าวันอะไรนะคะ พอเราเติมคำว่าดีเน่ไว้หน้าประโยคก็จะเป็นดีเน่ บาเน่แล วันนี้วันอะไร คำตอบง่ายนิดเดียวค่ะ นำชื่อวันมานะคะ นำดีเน่มาก่อนค่ะ ดีเน่ ตอนนี้ก็หน่วยเน่บานะคะ ลงท้ายด้วยบา พูดชื่อวัน พูดในชื่อเรื่องพูดดีเน่นะคะ แล้วก็ชื่อวัน แล้วก็ตบท้ายด้วย ลงท้ายประโยคด้วยบานะคะ ดีเน่ ตอนนี้ก็หน่วยเน่บา แค่นี้เองก็ตอบได้แล้วนะคะ ถามว่า มาเน่เพียน มาเน่เพียนแปลว่าพรุ่งนี้นะคะ มาเน่เพียนบาเน่แล มาเน่เพียนบาเน่แล ก็คือวันพรุ่งนี้วันอะไร คำตอบก็เหมือนเดิมค่ะ มาเน่เพียน มาเน่เพียน ตอนนี้หลาเนบา มาเน่เพียน ตอนนี้หลาเนบา พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ พอพูดถึงวันจันทร์แล้วทุกคนก็โงชินแด โงชินแดแปลว่าอยากร้องไห้นะคะ พอนึกถึงวันจันทร์แล้วทุกคนก็อยากร้องไห้ โงชินแด แต่น่าเสียยีน่าสงสารจังเลยนะคะ တနင်္လာနေ့မှာအလုပ်လုပ်ရမယ်ในวันจันทร์เราจะต้องทำงานนะคะค่ะวันนี้เราก็ ลองไปฝึกพูดกันดูนะคะนำวันมาฝากนะคะแล้วก็นำรูปแบบของการถามวันนะคะมาฝากดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะคะแล้วก็ลองไปฝึกพูดวันละนิดวันละหน่อยเอ๊ะทำไมวันทั้ง7จำยากจังนะคะมันทำไมพูดยากจังเนี่ยค่ะเริ่มพูดโดย ง่ายๆอะค่ะจำวันเกิดของเราวันเกิดของคนใกล้ตัวก่อนนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะอาจจะไม่ได้ท่องทีเดียว7วันอย่างเงี้ยก็จะจำวันนี้จำสิ่งที่ใกล้ตัวเราวันนี้สมมติว่าวันนี้ฉันเกิดวันอาทิตย์ฉันจะต้องจำวันอาทิตย์ให้ได้คือตนิกหน่วยนี้ฉันเกิดวันจันทร์ฉันจะต้องจำตนิลานี้ให้ได้หรือคุณแม่เกิดวัน อังคารก็จะจำเองกานี้วันเกิดของคุณแม่นะคะผู้เป็นที่รักของเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะจำวันได้เองนะคะลองไปฝึกกันดูนะคะค่ะวันนี้ก็สมาก็ขอ ดีแล้วแม่เท่านี้ก่อนตาตาลาไปก่อนนะคะ